ดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผม วันนี้เดินทางมาตาม
อ้าวลาวพัฒนา
แนวทาง ลาวขาดปั้ดครับผมเนาะ
อุ้ยน่าเสียดายหลาย
มาติดตามน้ำกัน ลาวขาดปั้ดครับผม วันจันทร์ที่จะถึงนี้พี่น้อง
อ่า
คือคือเย็นนี้แหละ
ค่ะ
เนาะ เนาะมารอติดตามไปพร้อมๆกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดี
อืม
มื้อนี้มาฮอดบองพี่น้องสำหรับแนวทางลาวพัฒนา
อืม
อืม
ไม่ถึงเทียอะไรที
นำหอดหมองหอดบอล
ไม่ถึงเทียอะไรบ้างนะเลยที
อืมเออ
โอ้ แต่ว่ารอบนี้คัดสุดๆ
เออ
อืม
กระดาษมาอีกแผ่นหนึ่งพอสไว้ บรรยากาศ
เอาสำหรับลาวเย็นนี้เด้อพี่น้องเด้อ
แมน
เนาะ
แต่ไอ้พี่เจี๊ยบก็จะเขียนเลขขึ้นอยู่ข้างบ้านเพิ่นไห้น้ำอยู่ดอก
อ่าเพิ่นว่าอาจจะไป มื้อแรงนี่พี่น้องเนาะ
วันนี้ อืมนะ
เลขบังเอิญ
เลขบังเอิญก็มีแต่ว่าอันนี้นี่จะเป็นสูตรของเพิ่นก่อนนะ
ของเส้นขาดปัดเพิ่น อืม
อืม
อ่า ก่อนจะไปดูแนวทางก็อย่าลืมคนละไลค์คนละแชร์นะคะกดติดตามกดถูกใจใส่กระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
วันนี้พามาตามแนวทางลาวพัฒนาเป็นแนวทางของวันที่ สี่
ครับผม
ครับ
ยันว่าพอไว้
แมน
สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลาวขาดปั้ด
อืม
อืม
พี่น้อง รอยมาแล้วมาเมืองน้ำกันเขียนกันสดๆเลย
อืม
นะ ลาวขาดปั้ดบ่มีแนวห้องมือนี่
อืม
บ่ได้กระดาษมาของพ่อสบายข่อยบ่ถนัดเว้ย
อ่ะ เออมันมันยุบยับยับติ
ยุบยับยุบยับอยู่
มันเดินหน้าเดินหลังอยู่
พี่น้อง
อ่าเพิ่มมาสองมือครับ
บรรยากาศพี่น้อง
เอฟ ซี ครับผมอ๋อ อืม
มาเมืองสัปดาห์นี้ว่าจะ
อ่าจะเข้า
จะแตกวะ
จะเข้า
อืม
เป็นวันจันทร์เนี่ยเนาะ
วันจันทร์
วันจันทร์นะ
วันจันทร์ที่สี่
วันจันทร์ที่สี่
มีนาคม
ค่ะ
ครับผม
สี่มีนาหกเจ็ด อ่า เจ็ดกับแปดตัววิ่ง
อ่า
วิ่งไม่อยากพลาดเพิ่นว่าต้องเจ็ดกับแปดต้องเป็นสองตัว
อืม
เจ็ดกับแปดนะคะตัววิ่งเจ็ดกับแปด
อืม
เอา จับคู่หนึ่งสองสามสี่ห้า ปล่อยห้า ปล่อยห้าคู่แต่ว่ามีเลขบังเอิญ
อืม
มีเลขบังเอิญด้วย เอา สามหนึ่งพี่น้องจด
อืม
สามหนึ่ง ศูนย์ห้า
อืม
เจ็ดเก้า โอ้เสียงเพลงไก่เข้ามาแล้วพี่น้องเพิ่นขายของ
อืม
จบคลิปท่านบ่
อืม
อันนี้เป็นบังเอิญ
ครับ
อันนี้เลขบังเอิญตัวไหนพอไหม
เอ่อสี่เจ็ด
อืม
สองตัว
เพิ่นตัดเอา
เออเก้าสี่เจ็ด
เตเอาไปละเขียนไปแล้วพี่น้องนี่ละ
เออ เออ
เลขบังเอิญ
เลขบังเอิญเพิ่นเก้าสี่เจ็ด
วงด้วย วงให้สามคู่สามคู่เน้นๆนะสามคู่เน้นๆโอ้
อืม อืม
เปียกเลยพี่น้อง
เอาสามตัววงลงไปยังมีตัวเดียวถึงเก้าเจ็ดสี่เก้าสี่เจ็ดไหม
เต้ มันก็ตรงกันครับอันนี้บ่
เออ
เต้
ยังอีกบาทนี่
อืม
ยังอีกคุณพี่น้องมึงลูกคุณนะโอ้
โอ ยแนวอยู่แนวกินครับพี่ครับผมบาทนี่
ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย
มึงดูพุ่นนะอืม
ไม่กัน
มาเอาเรียก
อืม
เออ
กับกินเขาก้อนค่อยให้หนี้ได้ครับบ่กินเขาบ่ให้หนี้อีก
อืม
เดี๋ยวมันจะมีไอ้
เออมันสิเมื่อย
อืมเบิ่งพี่น้องพูด
อืม อืม
เออเอาพูดนะครับ
ตามบักฮวงขาดปัด
เราทั่วทั่วทั่ว
ผมอ่าขาดปัดเพิ่นมากนะครับเนาะ
อืม
อืม
โอ้ยเจ็บมันน้ำใจเพิ่นว่า
อืม
คนที่งามงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนที่สวยสวยจัญญาใช่
อืม
ปวด
ตาหวาน
เอาแล้วมันเอา
อืม
คนที่แก่แก่ความร้อนใช่อยู่นาน
เองไหนล่ะอะไร
คนที่รวยรวยสินทานใช่บ้านโตนี่นะครับอยู่ที่กับเข้าตำราพอดีเลย
อืม
นะครับเนาะอืม
เอาวงเลย
อ่าวงเลยครับสามตัวสองตัวเป็นบนได้เป็นล่างได้เนาะครับเนาะจากแนวทางลาวพัฒนาของเซียนขาดปัด
อืม ประกาศ สีข่อยไปทางไหนเนาะบานพี่น้องเลยืเขียนอยู่ผู้เดียว
อ ม อืมเขียนอยู่ผู้เดียวว่ามันเขาในกระเป๋าเราบ่
เขียนอยู่บ่
จักแล้ว
บ่มี
กระเป๋าพอไหวเห็นไหม
ตีเจ้าไปเอาของข่อยไป
จัก บ่แล้วบ่ได้จับเราพูดเออ
โอ้กระเป๋านี่ ตี
เออ
บ่นะของเจ้าบ่มีเห็นบ่
มีมีคือกัน
ว่าของเจ้าบ่มีอันสีเหลืองๆ
เออว่ามีสีเหลืองหัน
ของข่อยไปใส่ใส่เอาพี่น้อง
เอาสีได้ใส่รถสีได้ก็ได้
มาตะบุ้ง
อืมครับผม
เอามาแล้วนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาคืนนี้
ครับผมอืม
คืนนี้สองทุ่มป้าดพี่น้องเมืองด้วยอ้าวโฆษณาผู้ใดได้พัก
เออเออ เออ เออพูดอ่ะพักกับมีแต่แนวแสบๆครับพี่ครับผม
ติดต่อทีมงานขาดปัด
อืม
หนังว่างอีกที
แม่นยังอีกละผู้ใดแม่นมาสองคนหนึ่งบาทนี่
โอ้ยทั้งต้มทั้งลาดทั้งก้อยทั้งออมบัดนี่
เอาเบิ่ง เบิ่งแนวทางลาวพัฒนาพี่น้อง
ครับผมอืม
อืม
เคียในไก่
เออเครื่องในไก่
อืม
ว่ามันอันห้วยไก่ไหมห้วยไก่
โอ้ห้วยไข่มันเนาะครับเนาะอีซี่ครับผม้
ทักบ่พี่น้องโอ ยเอาแคปภาพพี่น้องบรรยากาศ
ครับผมอ่าเก็บภาพไปเลยครับเด้อ
สามหนึ่งคือตัวเด่นสามหนึ่งศูนย์ห้าแปดแปด
ครับผม อืม
เลขบังเอิญแต่ว่าผู้ใดมักเลขบังเอิญนี่พี่น้อง
ยก ฝาครอบขึ้นเห็นเลขสามตัวครับพี่ครับเก้า
อ่า
อืม
เจ็ดสี่
ค่ะ
อืม
ยกขึ้นเมื่อกี้นี่ครับพี่ครับเพิ่นบอกว่าเห็นตั้งแต่มื้อเช้านี่ก่อนสิออกไปว่าซั่นว่า
อืมแมน เดี๋ยวจะรอ
เออ
เดี๋ยวจะรอเย็นนี้ด้วย
โอ้รอยอย่างนี้ด้วยตัวนี้
จะตรงกันกับในนี้ไหมเนาะ
อืมอืม
เออ สำหรับ
แต่ว่ายังไม่ว่าอะไร
ครับผม
รอติดตาม
ตัดสินมื้อแรกนี่
รอสรุปช่วงเย็น
ครับผม
แนวทางลาวพัฒนาใครตามขาดบัตรพี่น้องนี่นี่
อ่า
นะ
เบิ่งเอาครับ เอฟ ซี ครับผม
ที่เน้นๆให้วงกลมก็คือสามหนึ่ง
อืม
ครับผม
ศูนย์ห้าแล้วก็แปดแปด
อืม
อืมแม่นครับผม
เนาะเลขสูตรเพิ่น
ครับ
เลขเบอร์เอิญตั้งหักพี่น้อง
อืม
ตอนรับเลขสูตรเพิ่นคำนวณเพิ่นออกมาได้ลักษณะนี้
ครับ
เนาะ
อืม
ก็คือไผอยากเน้นคือว่าไผอยากจับมันก็จับได้เลยพี่น้อง
ครับอืม
อืม
เนาะเพราะว่า ให้เบิ่งเป็นแนวทางเพราะว่า
อ่าแคปหน้าจอไว้
อ่าสัปดาห์สัปดาห์ที่แล้วเพิ่นเข้าสองรอบ
เล่นงวด
โอ
แต่ว่าวัน้ศุกร์หลุดนะ
อ่า อ่าเข้า
อืม
มันเป็นมันเป็นเจ็ดสอง
จันทร์พุธ
อืม
เข้าบนเข้าล่างด้วย
เมียน
อืม
อืม
ขาดปัดเมืองดีๆเด้อบางที่แอดมินเจียบกับบ่ได้ตามเพิ่นมันอยู่ไกล
เลข
อืม
อืมไก่
มันอยู่ไกล
ติดต่อบ่ได้พร้อมพี่น้อง
เมียนเพราะว่าเพิ่นก็ไปขายผักนี่แหละพี่น้อง
อืม
อืม
ผู้ใดพอเพิ่นก็อุดอุดหนุนเพิ่นแน่
อืมธุ อืม ธุรกิจของเพิ่นเนาะ
ค่ะ
อ่า
อืม ครับผมอืม
อุดหนุนได้นะคะ
อืม
งานหลักคือการคำนวณเลข
บอกว่าติดตามทางทีมงานมาให้เพิ่นแห่งแถมหลายพี่น้อง
<laughs>
ครับผม
เอ้ย
อืม
อืม
ทั้งแถมทั้งขาดทุนเมืองตะ
เออ
อืม
กับเขารถพุ่นน่ะ
เออ
จักผู้ใดบอกหามาที่พี่น้องละ
อืม
เออ
อาญะ
อืมอืมทักกันงามๆพี่น้อง
พักกัน
บ่กินก็บ่ให้หนี
จักแล้ว
อืม
เออ
อืม
บ่กินก็บ่ให้หนีเบิ่งดูครับ
อ่า
เอฟ
อืม
ซี ครับพุ่นน่ะเอ
อืมเมืองพุ่นน่ะพ่อสบายอ่านี่
้ยพุ่นน่ะ
อ่า
พุ่นน่ะ
กินข้าวไปพร้อมพี่น้อง
เสียดายแต่กินมาก่อนเดี๋ยวบัดนี้
แม่ยังอีกบาท
เออกินเออ
เออกินอิ่มมาแล้วเฮ็ดไหนเนาะ
เออ
เมืองดู
อืม
อืม
เออ
โอ้ยพุ่นน่ะครับ
เพิ่นก็สิหามาเองสิล่ะพี่น้องบ่ได้บอกเพิ่นดิ
เออ
อืม
ว่ามันว่าเอ็ดมีเจ็บคือยากเจ้าไก่ไปยากเพิ่นบ่แม่นดิ
เออ
อืมโอ
เพิ่นอยาก้ทำเอาเอง
เพิ่นหามาให้
อืม
เออครับ
อ่า
เออเอาพี่น้องเพื่อมีโชคมีหมานำกัน
อืม อืม
เพื่อผู้ใดอยากมากินข้าวนำเพิ่น
เห็นกันหรือยังพี่น้องแฟนเพจครับ
เออ
อ่า
โอ้ยขอโทษขอขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อที่ครับกินกับข้าวมันเตะจมูก
อืมอืม เออ <laughs> เออ
เออครับผม
เรียกพ่อไว้สิน้ำลายไหลมาแล้วครบหรือยัง
เห็นเห็นน่ากินอะไร
ครับ
เห็นนักกินพ่อไว้สัก
น้ำลายไหล
เออครับผมเออ
ทีมาอยู่นิ่งเนาะ
เออ
เออโยกแงกโยกแงกแล้วครับพี่ครับ มันเตะจมูกจัง
<laughs> เออ
หอมห่วยห่วยคือตำบักทั่วเฮาครับครับผมทอดปลาตำบักทั่วปิ้งไก่
โอ้ อืม เออ
นะครับเนาะโอ้
หาซะได้อีกที
ของแสบของนวดครับผมอืม
อืม
หาจะได้อีกนะครับเนาะนี่แหละผมว่าน้ำใจอันใสสะอาดน้ำใจที่
อืม อืม
อืม
บริสุทธิ์ครับพี่ครับผม
ปวดนะฟัง
เออ
รับพรไปน้ำพร้อมพี่น้องเอ้ย
อืมอืม
เออเพิ่นไปทางไหนนี่
เออ
ไหลมากคือน้ำ
อืม
เออ
เพิ่นก็เลยบ่อึดอยู่อึดกินนะครับเนาะเอฟ
เอาให้เฮงให้รวยให้ปัง
ซี ครับผม
เอาเอาตามนั้นครับผมเนาะ
บรรยากาศบ้านๆเฮาพี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อ้าว
จะพาไปเบิ่งอ่าเลข
อืม
ตามไปเรื่อยนะครับเด้อ
บังเอิญ
เอฟ ซี ครับผม
เลขเลขบังเอิญที่ว่าเพิ่นให้
ค่ะเนี่ย ครบหรือยังล่ะ
เห็นขึ้นอยู่นี่เนาะเลขบังเอิญ
ไป
อ๋อเหรอไม่เป็นไรตามเรา
เลข
หลุดแล้ว
เลขบังเอิญ
นั่นแหละ
นี่พี่น้องเลขบังเอิญอยู่ข้างบ้านงามบ่งามคักบ่พี่น้องเอาไปรวย
อืมเอาไปรวย
เย็นนี้เอาไปรวยเย็นนี้เนาะอ่าที่ว่าขึ้นโดยบังเอิญพี่น้อง
เป็นบังเอิญ
อืมเอาไปรวยเย็นนี้เนาะ
ไม่ไม่
สำหรับอ่าลาวพัฒนา
ทำไรให้
ไม่ยังว่าจะปิดไว้ทั้งคุณเก็บกล้องซะก่อน
อ่า
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวออกอีก
แคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อ
คลิปสร้างคลิปวิดีโอก่อน
โอ้สักคลิปเร็ว
อืม
กินเขาพี่น้องป้าบ่ออกอ่ะ
เห็นไหม
แต่แต่ที่ข่อยไม่ได้ยากเลย
โอ้กินเขาต่อดอกเอาไปมีละแบตที่เบิร์ด
อืม
เดี๋ยวมันจะฆ่าพวก
เออ
แคปหน้าจอได้สำหรับ
เออประกัน
ลาวพัฒนาอยู่นี้อยู่ข้างบ้านเพื่อนพี่น้องเนาะ
แนวทางลาวพัฒนา
อืม
ว่าพี่น้องเขาจะไปทางไหน
เห็นไหม
เอ้ยมีกระไรเสีย
เราได้แต่ว่าเหตุลงตัวเลขโดนบ่ได้
อืม
อืม
ยามมันแดด
ตามนั้นแหละพี่น้องเนาะเห็นเห็นไหมเห็นไหมแคปหน้าจอได้
นี่ยังเดือดร้ายเลย
เนาะถือว่าเป็นเลขบังเอิญ
ยังกี่มาคนละครึ่งอีกว่าจะไข่ได้คนละครึ่งเจ้าของหาเฮียแตกเฮียแตนเนาะ
อืม พี่น้อง แคปหน้าจอ
โอ้แดดออกมาทีนี้ว่า เปิดพัดลมโอ้เปิดกัน
อ่ะตามนั้นแหละครับผมเนาะขอให้เฮงๆรวยๆเย็นนี้ เนาะ สำหรับลาวพัฒนา
ตากแดดไปก่อนข้างในมันอับปวด
อืม อืมพี่น้องเนาะ
เข้าไปนั่งไว้มันให้ก้อน
บรรยากาศเนาะ
ถังสวม
อ่ะ
ตึมตึมอยู่
แคปหน้าจอ ด่วนเลย
สามหนึ่ง
อืม
ศูนย์ห้า
อืม
พอทางไร้สดเหรอ
อืม เนาะ
เพราะว่าปีนไปทั้งคุณเจ้า
เห็นไหม
ว่าปีนไป
เก็บของมัน
อ่ะครับผมเนาะ เฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยรวย
วันวันด้วยด้วย
ลาวพัฒนาเย็นนี้ เนาะอย่าลืมเลขบังเอิญอยู่ข้างบ้านเพิ่นเนาะสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะพี่น้อง อ่า
ปีนมาแล้วพี่
อ่า เน้นเน้นหนักหนัก ตัวที่วงกลม เด้อพี่น้อง ขอให้มีโชคมีหมานครับผมสำหรับ
จะได้พอกินแล้วพร้อมกันบอก
ลาวเย็นนี้ครับ